สวัสดีครับ สวัสดี FC อู่รุ่งรวินครับผม พ้อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม มื้อนี้จัดเตรียมสาลีพ่วงนะครับ นำส่งลูกค้าทางอำเภอโคกโพธิ์ชัยนะครับผม ตัวนี้เป็นสเปค 3 เมตร 50 นะครับ ความกว้างอยู่เมตร 80 นะครับ ลูกค้าสั่งเป็นเสาโพครับผม พามาเบิ่งตัวรถใกล้ๆ นะครับ ทับหลังเฮาใส่เป็นเหล็กรางน้ำให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งเป็นรางน้ำนะครับ ไว้บรรทุกอ้อยนะครับ เสาเฮาก็ใส่เป็นรางน้ำให้นะครับ คันนี้ลูกค้านำไปใช้กับคูโบต้า L40 นะครับผม ลูกค้าสั่งเป็นสีแดงนะครับ พามาเบิ่งงานชุดคอครับผม คือกันทุกคันนะครับผม งานเชื่อมงานดามนะครับ ทุกระยะของการพับคอเฮาก็สิดามแล้วก็เชื่อมแข็งแรงแข็งแรงให้ลูกค้าจั่งซี้นะครับ ชุดคอคือกันนะครับผม เพลา 2 นิ้วกอดด้วยเหล็ก 16 มิลนะครับ ซ้อนคอฮองคอก็ให้พอดีกับหางรถลูกค้านะครับผม ขาตั้งก็เป็นเกลียวปรับนะครับ วางดุมให้ลูกค้านะครับ หมุนง่ายนะครับ คันนี้เป็นเพลานอกนะครับ เพลาสั้นนะครับ ยาง 700 กระทะใหม่ป้ายแดงนะครับผม ยางในใหม่ทุกเส้น น็อตใหม่ทุกโตครับผม ปิดหัวเพลาหัวดุมให้งามๆ นะครับผม 3 เมตร 50 นะครับ น้ำหนักบรรทุกนะครับ 5-6 ตันนะครับ บรรทุกอ้อย บรรทุกมันนะครับผม อเนกประสงค์นะครับ แก่ฝุ่นแก่ไม้ก็ได้นะครับผม คันนี้เปิดได้สามด้านนะครับ เป็นคอกต่ำ ใส่กับรถรุ่น L พอดีนะครับผม เสือเพลาสั้นนะครับ ความกว้างเสือเพลาก็อยู่เมตร 63 ถึง 65 เซนนะครับ สีแดงนะครับ ลวดลายก็พอใช้ได้นะครับผม บ่จัดจ้านนะครับ สำหรับลูกค้าสนใจนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ อู่รุ่งรวินนะครับ 0960120878 นะครับ มีเบอร์เดียวนะครับผม แอดไลน์กับเบอร์นี้นะครับ แล้วก็ทักมาทางเพจเฟซบุ๊กของอู่รุ่งรวินก็ได้นะครับผม คิวต่อไปก็สิเป็นรถใหญ่นะครับ ของลูกค้าทางบ้านโคกบักไม้นะครับผม ก็อยู่อำเภอโกสุมเฮานี่แหละครับ ก็บ่ไกลนะครับผม คิวต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ